เรามาดูในเรื่องของคนที่ถูกบอกเลิกบอกลานะครับ อดีตเป็นอย่างไร อดีตไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของกินรีที่กำลังเล่นน้ำนะครับ แล้วก็ขึ้นเป็นห้าดาบนะ ในเรื่องต่างๆที่มันเกิดขึ้นในเรื่องต่างๆที่มันเป็นความเจ็บช้ำน้ำใจของคุณเองเนี่ย มันค่อยๆสร้างความรู้สึกที่ดีจากตัวคุณเองนะครับ ปัจจุบันนะครับไพ่ขึ้นเป็นนางอุสานะครับ แล้วก็ขึ้นเป็น nothing นะ ความที่มันต้องปล่อยจิตใจให้มันว่างเปล่า ปล่อยจิตใจให้มันไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะอะไรมากมาย และโอกาสต่างๆ ความรู้สึกดีต่างๆเนี่ยมันจะค่อยๆดีมากขึ้น มันเกิดจากการที่คุณให้เวลามันเยียวยาจิตใจหัวใจของคุณเองนะครับ ในอนาคตไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของอ่าอสูรผู้ถูกหลอกนะครับ แล้วก็ขึ้นเป็น Temperance นะครับ ในเรื่องของการปรับสมดุลจิตใจนะ บางอย่างมันก็อาจจะดึงชักพานำพาในเรื่องความทุกข์เข้ามาจากความคิดลบของคุณ ความกังวลใจของคุณนั่นแหละ ดังนั้นการปรับใจให้มีความสมดุลในปัจจุบันเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดี ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะนะครับ เรื่องความรักมันจะค่อยๆดีขึ้นเองได้ด้วยเช่นกัน ดูซิว่าเราเขาจะกลับมาไหมในเรื่องความรัก ไพ่ขึ้นการสร้างขวัญและกำลังใจนะเป็นเรื่องของความสุข คุณเองมีความสุขในตัวคุณเองเนี่ยดีที่สุดแล้วนะครับ ในเรื่องความรู้สึก และไพ่ขึ้นเป็นที่รู้จักมีโอกาสที่จะมีความรักใหม่มากกว่าจะเป็นความรักเก่านะไพ่ขึ้นว่าความรักเก่ามันทำให้มันติดงอมแงมมันติดถึงความทุกข์มันติดถึงความคิดมากมากกว่า ดังนั้นเปิดโอกาสไพ่ขึ้นเป็นอุตสาหคือโอกาสที่มันกำลังมีเข้ามาเรื่องของความรักนั่นแหละ ดังนั้นมันความรักที่ดีมันเป็นความรักใหม่ๆมากกว่าเป็นความรักเก่าด้วยซ้ำไปนั่นเป็นสัญญาณใหม่นะไม่ใช่เป็นสัญญาณเก่าที่มันกำลังกลับมานะครับมาดูซิว่าความรักใหม่นะโอกาสจะมีเข้ามาไหมแบบ เจาะจงเลยดูซิปั๊บนี่มาสิ่งใหม่โอ้ชัดเจนมากดูคำนะสิ่งใหม่สิ่งใหม่แน่นอนนะที่จะเข้ามานะครับดังนั้นคุณเองก็ไม่ต้องไปคิดอะไรมากปรับนี่ก็เป็นการปรับสมดุลความรู้สึกของคุณนะครับให้ดีขึ้นในเรื่องความรักใหม่สัญญาณใหม่ที่กำลังเข้ามาเนี่ยมันจะได้ไม่ทุกข์ร้อนไม่กังวลใจไม่คิดมากจนเกินไป แล้วก็เต็มที่มั่นคงมั่นใจนะในเรื่องความรักที่กำลังเข้ามาดังนั้นก็ถือว่าเตรียมใจให้พร้อมก็แล้วกันนะครับต้อนรับรักใหม่ๆที่กำลังเข้ามาเติมเต็มความรู้สึกดีๆที่คุณสามารถสร้างขึ้นได้นะครับมาดูซิว่าไพ่อยากแนะนำอะไรคุณไหมดูซิไพ่แนะนำว่าอย่าไปเร่งรีบก็แล้วกันในเรื่องความรักใหม่หรือว่าอะไรก็ตามที่มันเข้ามาให้คุณเนี่ยสบายใจก่อนฟังเสียงหัวใจตัวคุณก่อนว่าเฮ้ยความรักที่คุณชอบความรักที่คุณปรารถนามันคือสิ่งไหนนะครับเมื่อตกผลึกตัวเองได้แล้วเนี่ยในเรื่องของความรักที่จะมีและเกิดขึ้นได้เนี่ยมันก็จะเป็นไปตามที่คุณคิดเหมือนเป็นสิ่งที่เราสร้างกฎแรงดูดเข้าหาตัวคุณเองนะสร้างความสบายใจให้มันเกิดขึ้นก่อนนะไพ่ขึ้นเป็นเล่นเกมเป็นถึงการปรับใจให้ดีปรับใจให้มีความสุขและมีความสนุกกับชีวิต ต่อมานะครับให้ขึ้นในเรื่องของการพักผ่อนนะพักผ่อนให้เพียงพอพักผ่อนร่างกายพักผ่อนจิตใจของคุณเองให้พร้อมก็แล้วกันเมื่อตื่นมาจะได้มีความสบายมีสติแล้วก็มีการที่ จิตใจที่ผ่องใสจิตใจที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับในเรื่องความเครียดก็จะลดน้อยถอยลงไปและสิ่งที่คุณผ่านมาในชีวิตมันเป็นการที่คุณต้องค่อยๆทบทวนไพ่ขึ้นเป็นหนังสือเนี่ยเหมือนการทบทวนเรื่องราวต่างๆที่มันผ่านมาและก็เก็บมาเป็นประสบการณ์เพื่อที่จะเขียนหนังสือเล่มใหม่ในเรื่องความรักให้มันเป็นทิศทางที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับดังนั้นไอ้ความรู้สึกที่มันเก็บซ่อนเอาไว้นะครับเป็นเรื่องราวหนังสือที่มันอยู่หน้าก่อนๆดังนั้นคุณเองก็สามารถที่จะมาทบทวนมาทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นได้จากการเขียนเรื่องราวใหม่ๆในหนังสือเล่มต่อไปมันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องแย่เรื่องไม่ดีนะมันเป็นสิ่งที่คุณเลือกได้ในความสุขที่คุณจะบังเกิดขึ้นในปัจจุบันนะครับก็อยู่ที่ว่าคุณจะเลือกอย่างไรมากกว่าในเรื่องของความรักนะดูซิว่าไพ่เตือนอะไรบ้าง ไพ่เตือนนะครับไพ่ขึ้นเป็นเจ็ดไม้นะครับแล้วก็ไพ่ขึ้นเป็นอ่าหนึ่งดาบนะครับหนึ่งดาบไพ่ขึ้นว่ามันต้องพุ่งพุ่งเข้าชนนะครับพุ่งเข้าชนในเรื่องความรักที่มันกำลังมีเข้ามาไพ่ขึ้นเลขของสูงเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะมีคนมาแบบกระทันหันอยู่ด้วยเช่นกันนะในเรื่องการการทันหันเนี่ยบางอย่างมันก็ต้องเตรียมใจให้พร้อมด้วยกับความกระทันหันในครั้งนี้นะครับไพ่ขึ้นเป็นพยาครุฑนะครับก็หมายถึงว่าการใช้ความกล้านะครับในการที่จะเผชิญหน้ากับหลายๆสิ่งที่มันกำลังมีเข้ามาในเรื่องของความรักนั่นเองนะทุกอย่างเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของพระสยามเทวาธิราชนะครับการสร้างกำลังจิตสร้างพลังใจคุณเองเนี่ยให้มีความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆก็คอยอยู่เคียงข้างคุณให้ สมปรารถนามากยิ่งขึ้นอาจจะเสริมดวงกับพญาครุฑก็ได้ให้คุณมีความเข้มแข็งให้คุณมีความกล้ามากยิ่งขึ้นทำอะไรก็ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักในเรื่องของชีวิตมากยิ่งขึ้นก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับก็อยู่ที่ว่าคุณจะสร้างความเข้มแข็งจิตใจให้มากขึ้นอย่างไรมากกว่านะครับ